ฝันเห็นนก ฝันเห็นนกอินทรีนกแสก ฝันว่าได้ยินเสียงนกร้อง หรือฝันเห็นนกชนิดต่างๆ ตามความเชื่อแล้วคำทำนายฝันมีความหมายว่าอย่างไร วันนี้แอดได้รวบรวมคำทำนายมาให้แล้ว พร้อมเลขให้โชค มาดูกันเลยค่ะ ฝันเห็นนกทำนายว่าจะมีลาภด้านการงานมีแนวโน้มไปในทางที่ดี มีความรุ่งเรือง ฝันเห็นนกอินทรีทำนายว่าจะได้อำนาจวาสนาหรือได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ ฝันเห็นนกแก้วทำนายว่าจะเจอเรื่องทุกข์ใจจากคนที่มีอายุน้อยกว่า ฝันเห็นนกกระจิบทำนายว่าในช่วงนี้คุณอาจจะไม่พบเจอกับความสุขสักเท่าไหร่ ฝันเห็นนกเอี้ยงทำนายว่าในช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนัก แต่สิ่งนั้นจะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ฝันเห็นนกฮูกทำนายฝันว่าควรงดเสี่ยงโชค ควรระวังเรื่องปัญหาสุขภาพ อาจมีอาการจากการปวดหลัง ฝันเห็นนกแสกทำนายฝันว่าในช่วงนี้คุณจะพบเจอแต่ความสุข งานที่ทำอยู่ หรือมีความกังวลจะผ่านพ้นไปด้วยดี ฝันว่านกขี้ใส่หัว ทำนายฝันว่าจะมีลาภก้อนใหญ่หล่นทับ อาจมาในรูปแบบของมรดกตกทอดจากครอบครัว ฝันว่าฆ่านก ทำนายฝันว่าชีวิตคุณจะหมดเคราะห์ จะพบเจอแต่ความสุข ฝันว่าได้ปล่อยนก ทำนายฝันว่าจะพบเจอความสุขใจมากขึ้น หลังจากที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องวุ่นๆ ให้คุณต้องปวดหัว เลขนำโชคฝันเห็นนก 14 62 77 79 และ 411 535 สำหรับวันนี้ข่าวด่วนเลขดังก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ